สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้พบกันนะครับเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับ สำหรับแนวทางนะครับลาวสตาร์เนาะก็ดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับยังมาสายรูดนะครับพี่ๆเน้น แปดหก แต่ว่า หกแปดเนี่ยเขาไปอยู่ข้างหน้านะครับ ผลที่ออกนะครับผม หกแปดเก้าหกหนึ่ง เนาะใครรูดที่แปดเข้าไปที่ แปดเก้า นะครับเนี่ยผมเน้น แปดหก เนาะแต่ว่าเขามาอยู่ข้างหน้านะครับ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้ เก้า กับ ห้า นะครับผลที่ออก สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า ไม่มาใครเอา เก้า ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ เจ็ดเก้า นะครับมาแค่สาย เส้นรองเนาะมาแค่เด่นรองนะครับ ส่วนท่านใดที่ติดตามนะครับอีกแนวทางที่ผมแนะนำว่าท่านใดที่ชื่นชอบในรอบ วี ไอ พี ให้ดูผล นะครับลาวสตาร์สองตัวบนล่างเนี่ยเนี่ยสี่ตัวเนี่ย นะครับในสี่ตัวเนี่ยสองตัวบนล่างนะครับแล้วเลือก ตัวเด่นตัวใดตัวหนึ่งมาวิ่งรูดในรอบนี้นะครับพี่ๆมาเกือบทุกวันนะครับมาเกือบทุกวันแต่แค่ว่าบางครั้งตัวเลือกเขา เขาอาจจะเยอะนะครับหรือว่าบางครั้งถ้าเกิดวันไหนมีมีเลขเบิ้ลเนาะก็อาจจะตัวเลือกน้อยหน่อยนะครับ วันนี้มาเก้านะครับพี่ๆ มาหนึ่งนะครับเนาะเนี่ยมาสองตัวเนาะท่านใดที่เลือกเก้ากับหนึ่งเนี่ยก็คือก็คือว่ามาถูกทาง นะครับอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับเป็นอีกแนวทางหนึ่งเนาะ สำหรับสายวิ่งรูดนะครับ ส่วน แนวทางในวันที่สี่นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับพี่ๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตาม รับชมแนวทางนะครับ ผมให้ไปที่เลขแปดกับเลขสี่นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข สี่ สี่หนึ่ง สี่หก สี่เก้า แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก สามตัวแปดสี่หกนะครับ นะครับผมตามนี้เลยนะครับ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี ผมได้เลขเด่นนะครับ เหมือนกับลาวสตาร์นะครับพี่ๆแปดกับสี่เนาะ แปดกับสี่นะครับ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดเก้า สามตัวนะครับแปดสี่เจ็ด ก็ขอให้สี่ไหลเนาะ ขอให้สี่มาลาวสตาร์นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางที่แอดวางให้นะครับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี ก็ขอให้มานะครับปังๆเด้งๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ